Drive by Jimmy.
คุณเบิร์ตวุฒิพันธ์นะฮะถามว่าเหตุผลจริงๆที่ผู้ผลิตรถยนต์ในญี่ปุ่นไม่ยอมปล่อยรถยนต์บางรุ่นมาขายในไทย โดยอ้างว่าสงวนไว้ให้ตลาดฝั่งยุโรปและอเมริกาคืออะไรครับ
หนึ่ง เขาตั้งใจทำรถรุ่นนั้นเพื่อตลาดยุโรปและอเมริกาจริงๆ
ครับ
นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีการออกแบบบางอย่างที่
ครับ
เหมาะสมและสอดคล้องกับรสนิยมของคนในชนชาตินั้นๆ
ครับ
อืม
ข้อสองคือจะต้องมีการออกแบบโครงสร้างตัวถังหลายสิ่งหลายอย่างให้ผ่านมาตรฐานการทดสอบการชน <coughs> ของ เอ็น เอส ดี เอส เอ ซึ่งมันจะมี requirement หลายอย่างที่แอดแน่นเข้ามาในรถมากกว่ารถที่ขายอยู่ในโซนประเทศอื่นๆ
เออ
อืม
รวมทั้งถ้าสมมุติว่ามันไปขายในยุโรป
เออ
ข้าวของอะไรก็ตามที่ถูกเสริมเข้าไปตามแพ็กเกจของ เอ็น เอส ดี เอส เอ อย่างนั้น
ครับ
ครับ
ก็ต้องถูกยกออกแล้วก็ทำเอาโครงสร้างที่เสริมเข้าไป
อา
ด้านใน
อืม
อา
ให้รองรับกับการชนมาตรฐานของ Euro เอ็น แคป
ครับ
ครับ
อ่า ซึ่งต้นทุนที่จะทำไอ้สองแพ็กเกจอย่างนี้
อืม
มันสูงนะ
ถูก
เออ แล้วเขาก็คาดหวังว่าจะเอารถไปเจาะตลาดตรงนั้นมากกว่า
เออ
นะครับ ก็เหตุผลตรงนั้นและอย่างนึงคือข้อสาม
นะ
มันเป็นความขออนุญาตใช้คำนี้ละกัน ความความดัดจริตความประสาทแดกของของคนญี่ปุ่น วงเล็บคนจีน และวงเล็บคนเกาหลีด้วย
อืม อืม
ที่เหยียดคนเอเชียด้วยกันมาแต่ไหนแต่ไร
เออ
หาว่าคนไทยนั้นดูไม่ซีวิไลซ์เท่าพวกสามชาติเหล่านี้
อ
ครับ
เออ
หลายสิ่งหลายอย่างเขาเก็บรถของเขาบางรุ่นเอาไว้ขายในประเทศตัวเอง
ืม
อืม
ไม่คิดที่จะปล่อยไปขายในประเทศอื่นๆ
อืม
ทั้งๆที่โอกาสที่จะทำเงินทำรายได้ มันก็มีเยอะกว่าแต่มันก็มีอย่างเช่นกรณีของ
อา
Toyota Harrier
ครับ
อา
ซึ่งต่อมาพวกเขาก็ตัดสินใจว่าอ่ะงั้นฉันพามันไปอเมริกาเป็น Lexus อาร์ เอ็กซ์ ก็ดังเห็นไหม
ครับ
อืม
สุดท้ายเอาแม้กระทั่ง Subaru Levorg อ่าตอนแรกจะทำมาขายตลาดญี่ปุ่นอย่างเดียว
อืม อืม ครับ
สุดท้ายก็ทนรบเร้าจากบรรดา distributor ไม่ไหว
ครับ
อ่าก็เอา Levorg ไปกระจายในตลาดอื่น ก็ช่วยสร้างรายได้เสริมให้อีกทางหนึ่ง
อืม
แล้วก็เป็นรายได้ที่มากพอที่ทำให้พวกเขาก็ทำรถ Levorg ออกมาต่อเนื่องอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
เห็นไหม
เออ
บางทีญี่ปุ่นเนี่ย ไอ้บทจะฉลาด มันก็ฉลาดฉลาด
ครับ
ไอ้บทจะโง่มันก็โง่โง่ซะเหลือเกินจริงๆ อืม
<chuckles> อ้าว โอเค
จ้ะ
Drive by Jimmy.